สวัสดีค่ะ ถ้ามีคนบอกซีว่าร้านค้าออนไลน์จะทำให้ร้านที่มีหน้าตาร้านอยู่จริงๆเนี่ยตายไปซีขอเถียงเลยทีเดียวนะคะซีจะพาคุณผู้ชมไปดูร้าน Amazon Book ที่สหรัฐอเมริการ้านนี้ค่ะต้องขอบอกว่าเขาเอาแนวคิดของการขายของออนไลน์มาอยู่ในร้านค้าจริงๆได้น่าสนใจมากๆ
Amazon Bookstore เป็นการผสมผสานเทคนิคการขายออนไลน์เข้ากับโลกแห่งความเป็นจริง เพื่อให้นักอ่านสนุกกับการเลือกซื้อหนังสือทั้งหมดที่มาจากเว็บของ Amazon สิ่งที่ซีว่าน่าสนใจก็คือเขาสามารถนำร้านค้าออนไลน์ พลิกมาสู่ร้านค้าแบบออฟไลน์ได้ดีเลยค่ะ เขาเอารีวิวแล้วก็เรตติ้งของคนที่ซื้อสินค้าจริงผ่านช่องทางออนไลน์โชว์คู่กับหนังสือทุกเล่มที่ชั้นวางตรงนี้ค่ะ จะได้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อคนที่อ่านมาแล้วเขาพูดว่ายังไง แถมยังมีเครื่องสแกนบาร์โค้ดเพื่อเช็คราคาของหนังสือถ้าอยากโหลดแอปพลิเคชันมาสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเช็คราคาก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ภายในร้านยังมีการนำ gadget ต่างๆของตัวเองมาวางขายด้วย เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ลงตัวของคนรักหนังสือและเทคโนโลยีด้วยนะ
ก็ลองไปเก็บตกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ เผื่อว่าใครจะมีไอเดียในการทำออนไลน์ให้มาเป็นร้านค้าหน้าร้านจริงๆ ให้มีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ